ไปปรึกษาได้นะ บางทีเนี่ยคนทำงานวัยปกติเนี่ยที่เราเห็นดูแล้วเนี่ยเป็นปกติเนี่ยแต่บางทีเขาก็มีภาวะเครียดภาวะจิตใจนะคะศูนย์เนี่ยเขาก็มีหน้าที่ที่ช่วย ปรึกษาช่วยให้ความรู้ช่วยเยียวยานะคะในด้านต่างๆก็สามารถที่ไปปรึกษาเขาได้เขาก็จะช่วยหาแนวทางช่วยหา สิ่งที่เราสามารถที่จะ ให้คลายเครียดได้แล้วก็เป็นแนวทางออกได้เพราะว่าปัจจุบันนี้เหตุการณ์ต่างๆนะคะที่เราทราบดีมันเกิดภาวะเครียดนะคะภาวะฆ่าตัวตายภาวะต่างๆเกิดขึ้นมากมายเลยนะคะในนะคะประเทศของคนเรานะคะศูนย์ก็มีหน้าที่ที่ช่วยเยียวยานะคะแล้วก็ การทำงานของศูนย์สุขภาพจิตนะคะภายในจังหวัดกาญจนบุรีที่เราเป็นคณะกรรมการที่ทำอยู่เนี่ยเรามีการประชุมทั้ง onsite insite ออนไลน์แล้วก็ มีการพบกลุ่มบ้างนะคะหลังจากที่สถานการณ์โควิดมันคลี่คลายลงนะคะการดำเนินงานของเราก็คืออย่างที่ทราบดีเราก็ไม่ไม่พ้นสื่อเพราะว่าสื่อมวลชนต่างๆสื่อมวลชนหลายแขนงเนี่ยที่เข้ามาเป็นคณะกรรมการทำงานเนี่ย เขา ก็ได้นำความรู้ต่างๆนะคะที่เราได้มีการประชุมได้มีการขับเคลื่อนกันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น แผ่นสปอร์ตนะคะแผ่นสปอร์ตทางวิทยุเนี่ยก็มีแผ่นสปอร์ตอึดฮึดสู้วัคซีนใจทำยังไงให้คน สามารถอยู่กับภาวะในสถานการณ์โควิดได้นะคะแล้วก็ ใช้ประชาสัมพันธ์ทางสื่อออนไลน์สื่อเว็บไซต์นะคะสื่อต่างๆแล้วก็มีกิจกรรมที่เราออกนอกพื้นที่กันด้วยนะคะไปพบกลุ่มไปให้กำลังใจ นะคะแล้วก็ ไปทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ก็ที่ผ่านมาการทำงานของเราก็ถือว่า อาจจะยังไม่ประสบผลสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่นะคะแต่ก็ คิดว่าการที่เราได้ทำงานเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่ง ถึงไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้จิตใจแล้วก็ทำให้การทำงานแล้วก็บุคลากรนะคะที่เราได้ไปทำมาได้ไปขับเคลื่อนเขาก็มีภาวะทางจิตใจที่ดีขึ้นนะคะ ค่ะก็ การทำงานของเรา เมื่อเราไปประชุมมาแล้วก็เราได้ขับเคลื่อนในการทำงานนะคะผลตอบรับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ฟังทางสถานีวิทยุนะคะตตัวเองจริงก็เป็นสื่อมวลชนทำสถานีวิทยุและการที่เราได้เปิดสปอร์ตไปเนี่ยแล้วก็มีมิตรเพลงเขาโทรมาเขาบอกว่าเออดีนะมันมีสปอร์ตที่ว่ามันฟังแล้วมันรู้สึกว่าเออเขา สามารถที่ว่า มีกำลังใจจากที่แบบว่าเกิดภาวะเครียดๆที่แบบว่าอย่างที่ทราบดีโคโควิดนะคะมันมันทำให้ มันทำให้บอกได้เลยว่าแย่มากๆเลย แย่ทุกทิศทุกทาง แย่ทางด้านจิตใจ แย่ทั้ง เอ่อ ทุกๆอย่างเลย เรามันมีความหวาดระแวง แต่เรา เราเปิดไปครั้งแรกเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ผล แต่เราเปิดติดต่อกัน เปิดติดต่อกัน มันก็ทำให้คนฟังมีความรู้สึกว่า